จั่งใดก็ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ เป็นกำลังใจให้คนหลงโคกเนาะ ขอบพระคุณผู้ติดตามรับชมคลิปคนสมัยก่อนนอนนาสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ ครับ คนสมัยแต่กี้เนาะ ก็ยังว่าใช้ชีวิต บางคนนี่ก็คือบ่มีโอกาสได้อยู่บ้านปานใดดอก ใช้ชีวิตอยู่นาหลายซะส่วนมากว่าซั่นเถาะ นอนนา นอนนาซะเป็นส่วนใหญ่เนาะพี่น้อง ก็เพิ่นก็แม่นว่าเข้าบ้านก็เข้าเป็นครั้งคราวเนาะ มีธุระแหน่บ้างอิหยังจั่งซี้ เล็กๆ น้อยๆ เข้าไปเอาของ เอาข้าวเอาน้ำส่ำนั้นล่ะ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วก็ถือว่าใช้ชีวิตอยู่นาเป็นสัดส่วนหลาย บางคนก็ยังว่าคือจั่งผมเว้าล่ะ ติดใจว่าซั่นเถาะ ติดใจ ให้ว่าพอฮอดยามขึ้นบ้านก็จั่งซี้ ฮอดยามแล้งแล้วก็ยังบ่ขึ้นว่าซั่นเถาะ แต่ว่าคันคนมานอนนาจั่งซี้เนาะพี่น้อง นอนนามันก็บ่ได้นอนซื่อๆ ดอก เพราะว่าต้องมักหาอยู่หากินนำหั้นล่ะ คือมันเป็นอิหยังที่แบบ อาจสิเป็นด้วยว่านอน บางเทื่อนอนแต่เว็นหลายมันก็นอนบ่หลับเนาะพี่น้อง ก็ให้ว่าออกหาอยู่หากินนำล่ะว่าซั่นเถาะ คันแม่นจั่งยาม ให้ว่ายามนาดำไฮ่ดำนาจั่งซี้ก็หาใส่ไต่ปูไต่ปลาเนาะ ใส่เบ็ดใส่ก้างว่าซั่นเถาะ ไปก็ ห้วย คันผู้หมานนี่มันก็ โอ้ ให้ว่าได้ปันพี่ปันน้องเนาะ บ่ส่ำว่าได้ขายดอกคนแต่กี้ แต่ว่ามันก็ต้องหามาเพื่อได้กินเจ้าของอะเนาะพี่น้อง เพราะว่าบ่มีเงินมีทอง อาหารที่ได้ อาหารที่เจ้าของหานี่ก็คือนี่ล่ะ ได้กินว่าซั่นเถาะ เพราะว่าสิให้ไปซื้อนี่มันก็แม่นว่าอยากซื้อมันก็บ่มีหม่องให้ซื้อดอกเนาะพี่น้อง มันก็มีให้เจ้าของนี่ล่ะ หาจั่งสิได้กิน เว้าง่ายๆ ว่าซั่นเถาะ บาดนี้ก็มาฮอด คันว่าแล้วจากยามนาแล้วจั่งซี้เนาะ คันผู้มักหากินเนาะพี่น้อง ก็นี่แหล้ว ยามจั่งซี้ล่ะ ยามเข้ายามแล้งจั่งซี้เนาะ แล้วข้าวแล้วน้ำแล้วจั่งซี้ก็ ผู้ลางคนก็บ่ขึ้นบ้านเด้พี่น้อง กะว่าแม่นจั่งใดก็เจ้าของก็ คันว่าเข้าบ้านแล้วก็ยังต้องได้ออกมา มาทุ่งมาท่า มาหานอนไต่หนู ผู้ลางคนมักไต่หนู ใส่หนู ยิงหนูจั่งซี้ หายิงนกจั่งซี้ ผู้ลางคนมักเลยพี่น้อง หากินว่าซั่นเถาะ คือนั่นมันก็เป็นวิถีชีวิตของคนสมัยแต่กี้ว่าซั่นเถาะ เขาเจ้าใช้ชีวิตกันแบบจั่งซี้ว่าซั่นเถาะ เพราะว่าก็สิมา มันบ่มีกิจกรรมล่ะ เว้าง่ายๆ ก็จำเป็นต้องนี่ล่ะ ออกหาไต่ แต่ว่าก็เป็นเรื่องของความมักแหละพี่น้อง คนมักเนาะ ผู้มักก็มักหาอยู่หากินว่าซั่นเถาะ มันก็มีอยู่อาทิตย์หนึ่งว่าซั่นเถาะ ลาวก็นอนนาคือกัน แต่ว่าลาวหังบ่ได้เอาลูกเอาเมียมานอนนำดอก ลาวนอนผู้เดียว ลาวนอนผู้เดียว ลูกเมียนี่เขาก็บ่อยากให้เขามาอยู่นานำดอก มันยากว่าซั่นเถาะ เพราะว่าเจ้าของลางเทื่อเจ้าของก็ออกไปหาอยู่หากินจั่งซี้ ก็บ่อยากให้ลูกเมียอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ ก็เลยให้เขาอยู่บ้านว่าซั่นเถาะ เจ้าของก็มานอนนาล่ะ ลาวก็ได้ คันนอนนายามจั่งซี้ลาวก็ถือว่าเป็นคนมักหากิน ก็เลยไปหานี่ล่ะ ยามจั่งซี้มันต้องใส่หนูเนาะพี่น้อง แนวช่วงจั่งซี้มันก็ ป่าหญ้าก็เป็นนำ เพราะว่านาลาวนี่ก็มันใกล้โคกมันเถาะ นาลาวใกล้โคกแหน่จักหน่อยมันเถาะ ห้อมโคกมันเถาะ มันก็ให้ว่าหาใส่หนูเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ คันแท้หม่องใดฮกหม่องใดนั่นก็ไปแล้วมันเถาะ บ่แม่นว่าใส่เลาะนาเจ้าของนี่ ก็ใส่ไปเรื่อยลาวนะมันเถาะ ใส่ไปเลาะโซนทางนาเจ้าของแล้วก็ข้ามไป ข้ามไปทางนาทางผู้อื่นแหน่จั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็ข้ามไปมันเถาะ ข้ามฮ่อมข้ามหยังไปมันเถาะ ลาวเป็นคนจั่งซี้ มักหาอยู่หากินมันเถาะ ก็ยังว่า ห่วย ยามหมานๆ เนี่ย โอ้ หนูเนาะพี่น้อง ยามนี้มันมันเด้ มันได้มานี่ โอ้ เฮ็ดหมกเนาะพี่น้อง หมกใส่หยวกกล้วย ให้มันจั่งสมัยตะกี้เพิ่น โอ้ย พวกผมก็เคยไปใส่ ก็ได้มาก็มาหมกใส่หยวกกล้วย โอ้ย ว่ามันคักอยู่พี่น้อง ถืกใจอยู่มันเถาะ หมก โอ้ แซ่บ แต่ว่าผู้ลางคนก็มันเฮ็ดได้หลากหลายเนาะพี่น้อง หนูก็ถือว่า ห่วย มันก็ปิ้งจั่งซี้ก็บ่ธรรมดาคือกัน ปิ้ง คั่ว โอ้ แซ่บเบิดละหนูเนาะ เรียกว่าได้หมู่เป็น ได้เป็นหนูแผง หนูคั่วเนาะ โอ้ ได้มานี่ ว้าย แซ่บนะพี่น้อง ยังบ่ทันเฮ็ดกินเบิ่งแต่ลาบเนาะพี่น้อง หนูเนี่ย เพิ่นว่าคั่วอิหยังเพิ่นก็เฮ็ดกันหมดล่ะ คันเฮ็ดลาบผมว่าก็สิแซ่บคือกันว่าเถาะ เพราะมัน ยามนี้มันเถาะ ลาวก็ไปหาใส่ล่ะ ใส่ โอ้ ไปสู่คืนน่ะ ลาวก็ได้ ก็ช่วงสมัยลาวไปเนี่ยมันก็มีไฟฉายแล้วล่ะ มีไฟฉายล่ะ ได้ส่องมันเถาะ แต่ว่าบ่ทันได้แม่นหม้อแบตอิหยังดอก มีไฟฉาย ไฟฉายได้ส่องมันเถาะ บ่ทันมีหม้อแบตดอก ก็ไปส่องไฟฉายหมู่บักกระบอกมีเนียมแหมพี่น้อง กระบอกมีเนียมบาใหญ่ๆ แหม นั่นล่ะ ก็ได้ส่องหาส่องหนูมันเถาะ ไต่ไปมันเถาะ ก็พายถุง เพิ่นก็มีถุงใส่เนาะ เพิ่นเย็บถุง เย็บถุงใส่หนูมันเถาะ หาใส่หนู ไปพุ้นแล้ว ลางเทื่อก็เลาะนาเจ้าของมันก็ ให้ว่า โอ้ย ลาวหมานนะ ลาวถือว่าเป็นคนที่หากินหมาน แล้วก็ที่สำคัญลาวก็บ่ย้านนะพี่น้อง ก็เลยอยู่ได้มันเถาะ อยู่นาผู้เดียวเนี่ยมันเถาะ อันหากินบางคนเพิ่นก็ คันยามมื้อคืนเพิ่นก็บ่อยากไปปานใดเด้แม่นบ่พี่น้อง ถ้าบ่มีหมู่แม่นบ่ แต่ว่าไอ้ที่นี่ลาวบ่สนดอก ลาวไป ลาวเป็นคนมักหาอยู่หากินมันเถาะ ก็ยามมื้อเว็นจั่งซี้แม่นบ่ ก็ไปเบิ่งไว้แม่นบ่พี่น้อง ไปเบิ่งหม่องสิใส่แม่นบ่ บัดนี้ก็ เพิ่นก็แนวใส่เพิ่นก็มี เป็นคือจั่งคันเบ็ดเป็นบ่วงเนาะ เพิ่นก็ไปเสียบ ไปหาเบิ่งละหม่องใดทางมันนี่มันเถาะ ทางมันเที่ยวนี่มันเถาะ ก็ไปเสียบ เฮ็ดบ่วงไว้เถาะ คือคันเบ็ดนี่ล่ะ ก็เสียบไว้ เสียบไว้ เสียบไว้แต่ยามเว็นพี้ล่ะ บ่ได้ใส่เหยื่อหยังเด้เนาะ แนวซุมเพิ่นใส่เนาะ ให้ว่าลาวนี่เอาทุกอย่างอะ มีผานำพอ ให้ว่าหลังจากที่ใส่แล้ว ถือผาไปนำ คันมันก็ไปหายิงนำจั่งซี้นะ ก็ยามเว็นไปเบิ่งหม่องมันบ่ ก็ไปใส่ หานั่นไว้เรียบร้อย บาดนี้ ยามมื้อคืนก็ มันมีช่วงยามยามคืนนำเด้ แล้วก็ยามมื้อเช้าอีกเทื่อหนึ่งส่ำนี้ ยามหนูเพิ่นบ่ยามหลายเทื่อดอก ใส่ไว้แล้ว ยามมื้อแลงจั่งซี้ หาที่ช่วงมันออกใหม่ๆจั่งซี้นะพี่น้อง ก็กะว่าจักทุ่ม 2 ทุ่มจั่งซี้ก็ออกไปยามมันตอนลาวก็ได้ ลาวก็เอาไป ลาวบ่ได้ใส่หลายปานใดดอก จักนี่ล่ะ ประมาณจัก 20 30 หลังนี่ล่ะ ตัวคันแห้วลาวมันเถาะ ที่ลาวใส่มันเถาะ ออกจากนาเจ้าของไปไกลเติบ ออกจากนาเจ้าของไปไกลเติบมันเถาะ ก็ไปเนาะ ไปก็ไฟฉายเนาะพี่น้อง ไฟฉายก็ส่องไป ส่องไปแล้วมันเถาะ ตัวใดคันไปเห็นมันติดแล้วก็ได้ก็ปลดเอา ปลดเอา ไปฮอด โอ้ย บัดมาฮอดหม่องนี้ เอ้า คันแห้วบ่วงใส่หนูข่อยไปทางใด มันบ่เห็นพะนะ ก็สิแม่นมันถอด มันอาจสิถืกแล้วมันโตใหญ่จั่งซี้นะ มันหลุด ลาวก็ โอ้ย มันหายไปไสพะนะ แนวก็จำได้เนาะว่าเจ้าของใส่ไว้เห็นบ่ล่ะ ก็เลยแยงหาล่ะพี่น้อง แยงหา เฮ้ย ไปทางใดวะซั่น ลาวก็ได้ ส่องนะ นำไป นำไป เป็น ให้ว่านำเนี่ย นำแต่ฮอยทางบริเวณนั้นล่ะมันเถาะ ส่อง มันเป็นป่าหญ้าสีหกๆ มันเถาะ ก็ติด เป็นนาติดโคกอะเนาะ นาเขาเจ้าติดโคกอะ ลาวก็ไปไกลจากนาเจ้าของ ถือว่าส่องหา ไปฮอด ป๊าย มันหนูมันถืกแล้วมันลากคันแห้วลาวไปมันเถาะ ไปบักไกลมันเถาะ ลาวก็ ห่วย ปาดโธ่ หนูหลาย หนูตัวใหญ่ ปลดเอาตัวนี้ไป พอใจได้ตัวใหญ่เนาะ ได้ตัวใหญ่ บัดแงกหน้าขึ้นบัด เอ้า เสียงคนก็ยังเว้ากัน เว้ากัน เสียงเว้าอุ้มอิ่มอุ้มอิ่ม ก็เลยส่องไฟไป ส่องไฟ แต่ว่าส่องไฟก็สิส่องเบิ่งคน ก็สิไปส่องใส่หน้าเขาเจ้าก็บ่คือ ส่องไปมันเห็นเขาเจ้าก็ยังย่าง ย่างนำทาง ทางติดนาเขาเจ้าน่ะ ย่างแลบๆ ไป เอ้า มีคน เขาเจ้าสิไปไส เห็นเป็นคนแหละ คนย่างมันดอก ย่าง ลาวก็เลยว่า หัว คนเขาสิไปทางใด คิดแต่ว่า เขาเจ้าสิไปทางใด ไปหา คนไปหาเที่ยวไปทางใด หาเล่นสาวบ่ ยังว่าไป คิดไปเนาะ ลาวก็ได้ เหลียวเบิ่งเขามันเถาะเป็นคนเนาะ เห็นแต่ส้นแวบๆ ดอก แต่ว่าก็บ่สนใจ พอใจมันเถาะ เจ้าของได้หนู เหลียวเห็นคน เฮ้ย มีคน ก็คิดว่า โอ้ ก็ดีกัน มีหมู่มันเถาะ มาหากินเลย อยู่บ้านเจ้าของนอนนาอยู่แต่เจ้าของสิก็บ่แม่น ยังมีหมู่อยู่ ลาวก็ดีใจมันเถาะ เจ้าของก็ ห่วย ลากปลดได้หนูเรียบร้อยก็เอามาเสียบไว้หม่องเก่านั่นล่ะ หนูหลาย มันเป็นทาง ฮอยในป่า ป่าคือกับนาเหี้ยจั่งซี้แหมเนาะ มันหกก่อนเถาะ เขาเจ้าอาจสิเฮ็ดบ่หมดจั่งซี้นะ ให้ว่า โอ้ย ได้หลายอะ โอ้ พอใจเลยลาวก็ได้ กลับเรียบร้อยก็เลาะเบิ่งหมดแล้วบริเวณนั้นมันก็ โอ้ สิมาอีกเด้นี่ นาทุ่งนี่ เข้าท่าอยู่ซั่น หมานหมานลาวว่า ก็บอกเจ้าที่เจ้าทางอยู่ดอก โอ้ ลูกมาหาอยู่หากิน ให้มันหมานเด้อ ว่าซั่น ลาวก็บอกอยู่ดอก บาดเรียบร้อย ลาวก็นั่นเรียบร้อยก็กลับมาเถียงเจ้าของอะเนาะ ริ้วๆ กลับมาเถียงเจ้าของ กลับมา มาฮอดก็ มันก็ยาม ให้ว่ามันก็ดึก ดึกเติบอะเนาะ ไปยามรอบแรกนี่ กลับมาก็สิประมาณ 3 ทุ่ม สิ 4 ทุ่มพู้นล่ะเนาะ เฮาเจ้าของก็มันก็ไกลจากเถียงนาเจ้าของเติบมันเถาะ หม่องลาวไปมันเถาะ ระหว่างทางกลับมานี่ เสียงหันกลับไปจั่งซี้ คือจั่งเสียงคือจั่งเขามีบุญมีงาน มีหมอลำจั่งซี้ล่ะ เสียง โอ้ คือแม่นซุมนั้นเขาไปเอาบุญเนาะ คิดว่านะ คือแม่นบ้านฟากโคกไปทางพุ้นเขาเจ้ามีบุญ เสียงได้ยินเสียงนะ ลาวนะ ก็เลยกลับมาก็มานอนเจ้าของนั่นล่ะ มานอนว่าเถาะ มานอน นอนก็ ห่วย ซั่วสินอนได้เนาะ มันมาเบิ่งก็ขังหนูขังหยัง เอาหนูใส่ของไว้มันเถาะ ใส่ของใส่หยังไว้มันเถาะ เรียบร้อย พู้นแหละ นอนบาดนี้ เจ้าของก็นอน ขึ้นนอนเถียงนาเจ้าของมันเถาะ เถียงนาคนสมัยแต่กี้ก็คือกันหมดเด้พี่น้อง สูงเถาะ นอนเฮ็ดสูงเติบแล้วมันเถาะ แต่ว่าก็ของไอ้ทิดนี่ถือว่าดีคือกัน ลาวก็แอ้ม แต่ว่าก็บ่ได้แอ้มหมดดอก แอ้มก็หึ่งก็ห่างล่ะ แอ้มแป้นแหน่ แอ้มฝาแหน่มันเถาะ ก็ถือว่าดีอยู่ ก็มีสังกะสีก็แอ้มป๊าบนั่นน่ะ ก็ถือว่า ลาวก็ถือว่าแอ้มมันเถาะ ก็นอน โอ้ ตื่นตามาเช้า นอน ไปยามอีก ไปยามหม่องหนูเจ้าของไปไกลเด้ ไปไกลเติบ โอ้ ได้หลายเติบมันเถาะ เจ้าของเอาไปปักประมาณจัก 20 30 นี่ ห้วย ได้เป็น 10 มันเถาะ โอ้ ให้ว่ามากลับมาก็มาเฮ็ดหนูเนาะ ลนเรียบร้อย ลกขนลนเรียบร้อย เฮ็ดเรียบร้อย พู้นแหล้ว เอาเข้าไปส่งเมียมันเถาะ เอาเข้าไปส่งเมีย เพราะว่าพ่อแม่ผู้อยู่ทางบ้านเพิ่นก็ คันแม่นว่าผู้ใดอยู่ท่งได้แนวกินจั่งซี้ มันก็ต้องเอาไปส่งกันเนาะพี่น้อง ถือว่าหนูก็เป็นอาหารที่โอชะเติบแล้วเถาะ ให้ว่าคันแม่นจั่งซุมื้อนี่มันก็ขายได้ดีบักคักแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าสมัยแต่กี้ก็แม่นได้แลกกันนะเนาะ ผู้เพิ่นอยากเพิ่นก็เอาข้าวมาแลก ผู้เพิ่นมีหมากโมหมากแตงอิหยัง ผลหมากรากไม้ผักหญ้าก็เอามาแลกกันมันเถาะ คนสมัยแต่กี้มันเถาะ เอาไปให้ลูกให้เมียอยู่บ้านหมดละ เขาเจ้าเฮ็ดกิน แต่มันหาบ่มี คนสมัยตะกี้มันก็บ่มีตู้หยอกตู้เย็นอิหยังเนาะพี่น้อง มันก็เก็บไว้บ่ได้โดนปานใดดอก มามันก็คือต้องเฮ็ดกินนั่นล่ะ ลาวก็เลยว่า บ้า มื้อนี้ก็สิไปอีกคือกันว่าเถาะ ค่ำมื้อนี้ว่าเถาะ ค่ำมื้อนี้ก็สิไปอีกคือกัน แต่ว่าสิหยับเลยไปทุ่งทางพุ้นอีกจักหน่อยว่าซั่น ลาวว่า หยับไปไกลอีกจักหน่อย มื้อนี้ยามมื้อเว็นก็ไปนั่นล่ะ ก็ไปเบิ่ง ไปเบิ่งไว้ล่ะ ก็ไปเสียบมันเถาะ หาเสียบหานั่นไว้ วางเบิ่งทางเบิ่งหยังไว้มันเถาะ บาดนี้ พอแต่ตกค่ำแล้วก็ไปยามตั๊ว มื้อนี้ลาวไปยามมันเถาะ ก็ไปให้ว่า ไปรอบนี้นี่ให้ว่าเบ็ด เอ้ย แห้ว คันแห้วลาวนี่มันเถาะ คันแห้วลาวนี่บ่เห็นว่ะ หายบักหลายหลังมันเถาะ ให้ว่าลาวหาวน หาให้ว่าวนปาน ห้วย วนหน้าวนหลัง บัดเงือกหน้าขึ้นเป็นสีงงๆ เว้ย เป็นสีงงๆ กูมาฮอดหม่องใดเลย คือเป็นสีงงๆ วะ บัดเหลียวไปใกล้ๆ มัน เอ้า ไฟหยังแจ้งๆ ลาวน่ะ ไฟหยังแจ้งๆ เสียงคือจั่งคนเว้ากันแซวๆ พะนะ ลาวน่ะ ได้ยินนะ เสียงเว้ากันแซวๆ พะนะ โอ้ย เขาเจ้าบ้านนี่ บ้านเขาเจ้ามีบุญมีงานบ่ ว่าซั่น ก็เลยลัดเข้าไปหาเสียงนั่นว่าเถาะ โอ้ย หลังจากที่ยามหนูเจ้าของแล้วนะว่าเถาะ หา เอาไปหาไปหามา แต่ว่าหาบ่เห็นดอก หนูก็บ่ได้ดอกมื้อนั้น มันเถาะ เพราะว่าหนูมันพาคันเหี่ยวหนีหมดมันเถาะ มันถอดหนีหมดเถาะ เจ้าของก็เหลียวไปอีก เสียง แสงวูบวาบวูบวาบ มีไฟ เขาเจ้ามีงานบ่ ก็เลยย่างเข้าไปมันเถาะ ช่วงย่างเข้าไป ย่างเข้าไป ลัดป่าเข้าไปเนาะ ลัดป่าเข้าไปก็เป็นไฟ เป็นไฟสีแจ้งๆ ไฟหมากตูมกาเนาะ เป็นสีแจ้งๆ เหลียวไป ห้วย มีบุญอีหลีตั๊วนี่พะนะ ลาวนะ ย่างเข้าไปก็เหลียวไป ห้วย เหลียวเข้าไป เหลียวไกลๆ นี่ ห้วย เป็นหนังพะนะ เป็นหนัง มีหนัง ว้าย โชคดีตั๊วนี่ มานาเลยสิได้เบิ่งหนังพะนะ ลาวคิดเนาะ โอ้ มาสั่งว่าแท้ เฮาคือบ่รู้ข่าวว่าซั่น คันรู้ข่าวสิบอกซุมอยู่บ้านมาเบิ่งนำกันว่า ยังคิดอยู่ คิดเจ้าของว่าเนาะ ย่าง ระหว่างที่ย่างเข้าไป เจ้าของย่างก็สิสอดจากป่าไป สิไปฮอดหม่องเดิ่นที่เขาฉายหนังนี่ว่าเนาะ เดิ่นที่หนังนี่ว่าเนาะ ก็มีคนคือยังย่างผ่านจาก ย่างออกจากป่ามาคือกันจั่งซี้นะ โอ้ เขาแสดงว่าเขาเจ้าก็มาเบิ่งคือกันด้วยเนาะ ลาวก็บ่ได้นั่นดอก แต่เสียดายที่ว่าเจ้าของบ่มีเงิน เหลียวเขา พอแต่สอดเข้าไปในงานนี่ว่าเถาะ คนก็ย่างออกมา แต่ว่าคนบ่หลาย เหลียวไป หัวก็มีคนมานั่งบ่หลายดอก เป็นจ้องก้อมแก้มแก้มอยู่จักบ่หลายกลุ่มดอกว่าเถาะ ซุม ซุมเคียงสายหนังนี่ก็กำลังแต่ง เสียงยังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ว่าซั่นเถาะ เสียงยังจุกจักจุกจักอยู่ เสียงนะว่าซั่นเถาะ เสียงเขาแต่งเคียงสายหนังเขาอยู่ว่าซั่นเถาะ เข้าไปฮอดก็มีคนขายของ ลาวเสียดายเลยยังว่า โอ้ย บ่ได้เอาเงินมา เหลียวไปมันขายหยัง กระบุง เขาเจ้าวางกระบุงนะ กระบุงแล้วก็กระด้งข้างทางเทิงจั่งซี้นะ มันขายบักถั่วดินต้ม ขายบักถั่วดินต้ม เหลียวไปอีก บักบก โอ้ย ขาย แนวขายมีส่ำนี้เลย ถั่วดินบักบกพะนะ ซึมไปทางพุ้น โอ้ย แม่นหยังอีก โอ้ ทางนั้นเพิ่นมีขาย เป็นคือจั่งขายน้ำอยู่ ขายน้ำ น้ำหวานนี่จั่งซี้ โอ้ มีขายน้ำอยู่ว่าซั่น ลาวก็เบิ่งส่ำนั้นแหละ เจ้าของบ่มีเงินเนาะ ก็ย่างเลยว่า เอ๊ะ ย่างเลาะเบิ่งสิไปหาหม่องใดหม่องสินั่งเบิ่งหนังนำเขาพะนะ คนก็นั่งอยู่ก้อมๆแกมๆ เป็นบ่หลายดอก คนบ่ทันหลายว่าซั่นเถาะ แต่ว่า เอ๊ะ บ้านนี้เขาเจ้าเด็กน้อยมันบ่ดื้อคือจั่งบ้านเจ้าของเนาะว่านะ บ้านเจ้าของแต่เก่าเขาจั่งมีบุญมีงานจั่งซี้ เด็กน้อยนี่บ้ามันสิเล่นลูกโป่งกันสวดๆ เนาะ หน้าจอหนังจั่งซี้นะ ลาวคิดนะเนาะ ก็นั่งเบิ่งนำเขาจักคราวนะ จั่งออก กลับออกไปยังไปยามหนูอีกว่านะ ลาวว่านะ ก็เบิ่ง เบิ่งแม่ค้า เบิ่งหยังแล้ว ร้านค้าก็บ่ได้หลายดอก ก็มีอยู่สองนี่ล่ะ สองสามหม่องนี่ล่ะ สองสามร้านนี่ล่ะ เป็นกระบุงล่ะ ขายกระบุง แล้วก็มีขายน้ำ คนมาก็มี เห็นเหลียวเบิ่งล่ะเนาะ เหลียวเบิ่งคน แต่ว่าเจ้าของคือยังบ่รู้จักผู้ใดจักคน มันบ่มีหน้าที่ว่าไทบ้านเจ้าของเลยว่าซั่นเถาะ หน้าเป็นแบบหน้าบ่รู้จักจักคนว่าซั่นเถาะ แต่ว่าก็บ่ได้ เจ้าของก็บ่ได้ไปเบิ่งเพิ่นคักดอกเนาะ แต่ว่าสิถามเพิ่นก็ คันว่าสิถามเพิ่นก็ เพิ่นก็คือจั่งเพิ่นเว้ากันอยู่จั่งซี้นะ ก็เลยบ่มีโอกาสสิถามเพิ่นว่า หนังสาย ได้หนังเรื่องหยังเนาะมื้อนี้ สิอยากถามจั่งซี้นะ ลาวนะ อยากรู้หนังว่าซั่นเถาะ บ่ทันโดนเขาก็เริ่มฉายเนาะ หนังก็เริ่มฉายว่าซั่นเถาะ ฉายมาก็ ฉายก็ฉายตัวอย่างอะเนาะ ฉายเบิ่งหนัง ตัวอย่างก็เป็นเรื่อง โอ้ หนังดีอยู่เด้ ลาวว่า เป็นหนังไทย หนังจีนหยังก็มีอยู่ว่าซั่นเถาะ แต่บัดฮอดยามเริ่มฉายอีหลี เป็นหนังผีพะนะ เป็นหนังผี โอ้ ลาวว่า ห่วย บ่แม่นแนวปานใดเด้ หนังผี เจ้าของสิกลับไปนามันสิย้านเด้พะนะ แต่ว่าได้มาแล้วก็เบิ่งนำเขาจักหน่อยล่ะพะนะ ก็เบิ่งล่ะ ก็เบิ่งไป เบิ่งไปโดนเติบเนาะ แนวหนังเรื่องหนึ่งมันก็โดนเติบเด้ มันใช้เวลาโดนเติบว่าซั่นเถาะ โอ้ หนังดีอยู่ลาวว่า เสียงฉายก็ดีอยู่ บ่ขาดบ่หยังว่าซั่น เจ้าของเบิ่งไปโดนเติบ ปวดเยี่ยว ลาวปวดเยี่ยว ปวดเยี่ยวก็เลย แนวปวดเยี่ยวก็เหลียว โอ้ย เขาเจ้าบ่มีผู้ใดติงเลย เขาเจ้าเบิ่งหนังใส่หนังดีเนาะ เจ้าของก็เลยลุกออกมา เจ้าของมานั่งนี่ล่ะ อยู่ใกล้ๆ หม่องแม่ค้านี่ล่ะว่าซั่นเถาะ หม่องหน้าแม่ค้าขายของนี่ล่ะว่าซั่นเถาะ ขายบักถั่วดินนี่ล่ะว่าซั่นเถาะ ก็เลยลุกออกมาเยี่ยว ออกมาเยี่ยวเจ้าของนั่นว่าซั่นเถาะ ออกมาเยี่ยว เหี่ยวเพิ่นเห็น เอ้า คนคือยังย่างออกมาจากทางป่าหลาย คนหัวกะมาน่ะ โอ้ เขาเจ้าลัดป่ามาเบิ่งหนัง เจ้าของก็เหี่ยวล่ะ เหี่ยวเห็นคนย่างเข้ามาเบิ่งหนัง คนเริ่มหลายขึ้น ว่าเถาะ เริ่มหลายขึ้นเติบ ว่าเถาะ แต่กี้ แต่ไปเหี่ยวแล้วลาวก็กลับเข้ามาเนาะ คนก็เห็นคนย่างเข้ามาแหละ ตอนเจ้าของออกไปเหี่ยวเถาะ โอ้ แสดงว่าคนก็หัวกะมาก็มีจั่งซี้นะ พอแต่ลาวเข้ามาแล้วก็ โอ้ หนังก็ดีอยู่ แต่ว่าเป็นตาย้านโพดหนังผีเนาะ เจ้าของก็เทิง โอ้ย เสียดายหำเหี่ยมให้ล่ะ บ่ได้เอาเงินมา คันมีเงินสิซื้อนี่ล่ะ ซื้อแนวมากินแหน่ ซื้อน้ำ ซื้อบักถั่วดินนี่ล่ะ มากินจักหน่อย ลาวคิดว่าว่าเถาะ ก็เลยมาเบิ่งหนังว่าเถาะ เบิ่งไปเบิ่งมาหนังนี่ อู้ เป็นตาย้านหนังผีนะ ลาวเบิ่งนะ เหลียวไป โอ้ เบิ่งแล้ว แต่ว่าลาวแหยว่าเถาะ เว้าง่ายว่าแหย โอ้ย ตาย้านแท้จั่งซี้นะ ก็เลยพอย่านแล้วก็เลยเหลียวเบิ่งผู้ข้างๆ เนาะ เหลียวเบิ่งผู้ข้างๆ ว่าเขาเป็นจั่งใด เขาย้านคือเจ้าของบ่จั่งซี้นะ ก็เหลียวเบิ่งหมู่ว่าเถาะ แนวเบิ่งหนังเนาะ เหลียวไปมัน เอ้า เขาคือจั่งนั่งสะลอเสยอยู่ คือจั่งเขาบ่นั่นบ่ติงเลย ก็เลยสิแงกๆ เบิ่งหน้าเขาอีกว่าเถาะ เหลียวไป เอ้า เหลียวเบิ่งคอ ก็เป็นคือจั่ง คอจั่งใดคือจั่งเป็นเหี่ยวเหี่ยวๆ นะ ลาวเบิ่งนะ ก็เลยเบิ่งใกล้ๆ มันนะ เบิ่งขึ้นไปช่วงขึ้นมาเห็นคางเห็นผมเห็นหน้าเขาไปแล้ว มันบ่แม่นหน้าคนพี่น้อง ลาวว่า หน้ามันคือจั่งศพมันแห้งจั่งซี้แหม แห้งเป็น ตอนแรกๆ ก็คือจั่งว่าเป็นคือจั่งนั่นอยู่ แต่ว่าบัดช่วงเบิ่งจั่งซี้แล้วคือจั่ง โอ้ย เจ้าของตาฝาดคือจั่งใด ตกใจเหงานี่ลาวเนาะ เหลียวเบิ่ง โอ้ย มันคือจั่งศพแท้ เหลียวเบิ่งหน้าก็เหี่ยวๆ พะนะ พ่อใหญ่นี่พะนะ เขาเบิ่งหนังอยู่นะ ลาวก็เลยจน โอ้ย คือเป็นตาย้านแท้วะนะ คือแม่นกูตาลายพะนะ ก็เลยแยกซ้ายเลย เลยมาแยกทางขวาเลยบัดนี้ เบิ่งทางขวา เบิ่งทางขวาก็คือกันพี่น้อง มันบ่แม่นคนเลยตอนนี้ มันบ่เบิ่งหนังเลย มันหันมาเบิ่งลาวจั่งซี้นะ ลาวก็เป็น ว้า มันคือเหลียวมาเบิ่งกู หน้าตาเป็นก็คือจั่งบ่แม่นคนนี่ล่ะ เป็น แฮ่งเบิ่งก็จักเป็นจั่งใดบุ เป็นมุบๆ มับๆ เบิ่งก็คือจั่งหาจั่งหนึ่งก็คือจั่งคนอยู่ บัดเบิ่งจั่งหนึ่งเหลียวมาเบิ่งลาวก็คือจั่งเนี่ย หน้าคือจั่งเป็นคือจั่งศพสิเน่าจั่งซี้นะ เป็นเละๆ มันลาวก็ โอ้ย หัวใจสิวายตาย มันตาย เอาไปมาหันหน้าหันหลัง เบิ่งทางหน้า เบิ่งทางซ้ายทางขวาแล้วมันก็คือผีแล้วบัด คือแบบแม่ค้า เลยเดี๋ยวเอิ้นใส่แม่ค้า คิดว่าสิเอิ้นใส่แม่ค้าว่าเถาะ ก็เลยหันไปใส่แม่ค้า หันไปทางหลังว่าเถาะ หันไปแม่ค้าหยัง เอ้า ตะเกียงแม่ค้าล้มแลงแยงอยู่ เอ้า ตะเกียงคือล้มบัดนี้ ไฟกำลังสิดับแล้ว ตะเกียงมันล้มนะ น้ำมันเหมือนมันท่วมจั่งซี้นะ แมบๆ กำลังสิดับ เหลียวไปแม่ค้าก้มหน้าตู้สุอยู่ บัดเบิ่งคักๆ แม่ค้าเงยหน้าขึ้น โอ้ มันบ่แม่นคนพี่น้องเอ้ย ผีคักๆ แม่ค้าให้ว่าหน้าตาแม่ค้านี่โบ๋แล้วมันเถาะ ลึกลงไป ให้ว่าหน้าตาแห้งมันเถาะ ยังแต่บ่ทันได้แบบว่าแลบลิ้นหลอกลาว แต่ว่าบัดเหลียวไปเบิ่งคนเบิ่งบริเวณในเบิ่งหนังบัดนี้ มันก็เป็นสีคือจั่งมืดลงช่วงฉากหนังมันเถาะ แต่ว่าหนังก็ยังฉายอยู่เด้ เสียงสายหนังก็ยังแตดๆ อยู่เถาะ แต่ว่าคนคือจั่งลุก คือจั่งมันสิย่างมาหาลาวจั่งซี้นะ ความรู้สึก โอ้ย ลาวตาย ซอยข่อยแหน่แล้วเนาะ หลงฮ้องว่าเถาะ ซอยข่อยแหน่ ซอยข่อยแหน่ พะนะ หลงฮ้องว่าเถาะ ลาวนะ ฮ้อง เหลียวไปอีแม่ค้าอีกเทื่อหนึ่งบัดนี้ กำลังสิเอิ้นใส่ว่ามันเจ้าของตาลายหรือจั่งใด สับสนคือกันว่าเถาะ เหลียวไปอีกทางหนึ่ง เฮ็ด โอ้ย ซาว เหลียวเบิ่งกันอย่างหนึ่ง เสื้อคือจั่งขาด เหลียวเห็นฮอดหน้าเอิกจั่งซี้ เป็นกระดูกแล้วเถาะ ให้ว่าลาวนี่ โอ้ย วิ่งลงไปกับหม่องเลยว่าเถาะ ให้ว่าตกใจหลาย ย้านว่าเถาะพี่น้อง เบิ่ง ให้ว่าทางนั้นก็คือจั่งย่างสิมา เอาไปมาสุดท้ายลาวนี่หมดสติไปเลย หมดสติไปเลยว่าเถาะ บ่รู้เรื่องเลย บาดนี้บ่รู้ว่าหมดสติไปโดนปานใดเนาะ มาฮู้เมียอีกเทื่อหนึ่ง มีคนมาปลุกลาว ลุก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  ไผเนี่ย คือมานอนอยู่นี่พะนะ ลาวนะ เสียงคนปลุกนะ งัวเงียขึ้น อ้าว พายถุง พายถุง มีไฟฉาย ไฟฉายก็วางอยู่ใกล้ๆ นั่นแหละ แต่ว่าลาวนี่นอนเล็งอย่างนี้ เขาถาม เขาปลุกขึ้น ลุกแหมอ้าย ลุกลุกลุก เจ้าเป็นผู้ใดนี่ คือมานอนอยู่นี่พะนะ คือมานอนเป็นหยังบ่เนี่ยพะนะ เสียงคนมาถามนะ คนมาถามเนาะ ลาวก็งัวเงียขึ้น เหลียวเบิ่งไป ลูบขึ้นโพโลเพเลเนาะพี่น้อง หันเบิ่งบริเวณนั้น กำลังทบทวนเจ้าของอยู่ว่าเจ้าของมาจั่งใด แต่ว่าจำได้ว่าเจ้าของมื้อคืนเบิ่งหนังแหละ แล้วก็ถืกผีหลอกแหละ คิดได้เด้อ แต่ว่าเหลียวเบิ่งนั้นเป็นป่าเหมือนเนาะ หม่องลาวอยู่น่ะ คนเขาก็ถาม เจ้า เจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่ เจ้าคือมานอนอยู่นี่พะนะ เขาถามนะ เอ้า หมู่เจ้ามาไสนี่พะนะ เขาว่า โอ้ย ตุ๊ข่อยนี่ ตุ๊ข่อยมาเลี้ยงควายว่าซั่น เขาว่านะ เขามาเลี้ยงควาย ตุ๊ข่อยก็มาเลี้ยงควาย ตุ๊ข่อยมาหายิงนกพะนะ เขามาเห็นเจ้านอนอยู่นี่กับถุงอันนี้ ตุ๊ข่อยก็ว่ามันอิหยัง คนเป็นอิหยัง ข่อยว่ามันเจ้าเป็นลมหรือหยัง ข่อยก็เลยเข้ามาเบิ่งพะนะ คนหนุ่มเขามาเลี้ยงควายนะ เขามาปลุกลาวว่าเถาะ ลุกขึ้นลาวก็ เขาก็ถาม เจ้าเป็นผู้ใด เจ้าอยู่บ้านใด เจ้าคือมานอนอยู่นี่พะนะ ลาวก็ว่า พู้นข่อย พู้นล่ะ อยู่บ้านฟากไปทางพู้นล่ะพะนะ บ้านฟากทุ่งไปพู้นล่ะพะนะ เขาถามนะ เอ้า เจ้าคือมาได้นอนอยู่นี่พะนะ เขาถามเนาะ ข่อยถืกผีหลอกพะนะ ลาวเว้านะ เทิงเว้าเทิงสั่น ผีหลอกจั่งใด๋ เว้าสู่ข่อยฟังนะ ก็เว้าให้เขาฟัง มื้อคืนนี่ข่อยมายามหนูพะนะ ลาวว่านะ ข่อยมายามหนูพะนะ ข่อยมาใส่หนูอยู่นี่ล่ะว่าซั่น เขาว่า ว้า เจ้ามาใส่หนูติ เจ้าคือกล้ามาพะนะ แถวนี้เขาเจ้าว่าผีฮ้ายเด้พะนะ นี่เด็กน้อยเว้านะ เด็กน้อยคนหนุ่มว่านะ ผีฮ้ายเด้พะนะ โอ้ย จักข่อยก็บ่รู้ดอก ข่อยก็มาใส่หนู ว่าหนูได้หลายว่าซั่น ว่าหนูมันถืกก่อน คืนก่อนข่อยก็มาใส่ว่าซั่น ท่งใกล้ๆ กันนี่ล่ะว่าซั่น ข่อยก็เห็นว่ามันได้หลาย ข่อยก็เลยหยับมาท่งนี้ว่าซั่น ลาวว่านะ เว้าให้ซุมนั้นฟังว่าดอก เขาก็ว่า เว้าให้เขาฟังว่าข่อยเข้ามาเบิ่งหนังว่าซั่น มีหนังล่ะ ข่อยว่าเป็นหนังเลย ข่อยก็เข้ามาก็มีคนเป็นขายของขายหยังจั่งซี้ ลาวเว้าให้เขาฟังนะ เว้าให้เด็กน้อยฟังว่าดอก ขายของขายหยัง บัดนี้หนังข่อยก็เบิ่งนำเขาล่ะพะนะ เป็นหนังผีพะนะ ลาวว่านะ เป็นหนังผีพะนะ ข่อยก็เทิงเบิ่งเทิงย้านล่ะพะนะ ก็บ่มีหมู่นะ ข่อยก็มาผู้เดียวมายามหนูเนาะว่าซั่น ลาวว่านะ แต่ว่าหน้าตาคนที่มาเบิ่งหนังข่อยบ่รู้จักจักคนดอกว่าซั่น บ่แม่นคนที่บ้านเจ้าของ บ้านใกล้ๆ จั่งซี้นะ บ่มีคนรู้จักเลยว่าซั่น ลาวว่านะ บัดข่อยเบิ่งไปเบิ่งมาล่ะพะนะ เบิ่งไปเบิ่งมาล่ะ ข่อยก็แนวข่อยก็ย้านเนาะ ข่อยเบิ่งหนังผีเนาะพะนะ ข่อยก็เลยเป็นแบบแยกไปเบิ่งหมู่พะนะ พอแยกไปเบิ่งมันบ่แม่นคน มันบ่แม่นว่าเขาเบิ่งหนังพะนะ ซุมนั้นกลายเป็นมันจ้องข่อยพะนะ ซุมมาเบิ่งหนังเนาะ เหลียวเบิ่งข่อยซุคนพะนะ ซ้ายก็เบิ่งข่อย ขวาก็เบิ่งข่อย แต่ว่าทางหน้าข่อยไปเบิ่งเขานั่น <coughs> เป็นคือจั่งไอ้ ให้ว่าเป็นคือศพแห้งนะพะนะ ข่อยเหลียวเบิ่ง ข่อยก็ไปแยกเบิ่งเนาะพะนะ หลังจากนั้นก็มีแม่ค้าเนาะ ข่อยว่าสิเอิ้นใส่แม่ค้าพะนะ ลาวเว้าให้ฟังนะ เว้าจำได้หมดเด้ ลาวก็ได้ ข่อยว่าสิเอิ้นใส่แม่ค้า ข่อยหันไปแม่ค้า แม่ค้าเฮ็ดตื้อซึกอยู่พะนะ แต่กี้ตั้งตะเกียงไว้ขายบักถั่วดินต้มพะนะ ลาวว่านะ ขายใส่กระบุงนะ บัดนั้นตะเกียงก็ล้มลงพะนะ ไฟตะเกียงก็กำลังสิดับ แม่ค้าเฮ็ดผมตุกสุกอยู่พะนะ ตาโบแล้วข่อยเห็นข่อย โอ้ย ข่อยหัวใจสิวายตายพะนะ ลาวว่านะ บัดนี้คือจั่งข่อยเหลียวไปเหลียว ข่อยจักสิเฮ็ดใด หันซ้ายหันขวา ซุมที่ว่ามาเบิ่งหนังทั้งหมดนี่คือจั่งลุกสิย่างมาหาข่อยแล้วพะนะ ส่ำนั้นล่ะข่อยก็เบิดสติไปเลยพะนะ ลาวเว้าให้เขาฟังนะ ซุมหนึ่งก็ว้ายตาย มาสร้างว่าแท้ น่าพะนะ เจ้าถืกผีหลอกคักๆ เลย แต่ว่าแถวนี้เขาก็ว่าผีฮ้าย คนเขาก็เห็นอยู่ดอกพะนะ เขาว่าเขามานั่นยามคืนก็เห็นย่างพะนะ ลาวว่าแม่น ข่อยก็เห็นย่างคือกันว่าซั่น ลาวว่านะ คืนก่อนนี่ข่อยเห็นคนย่างพะนะ ลาวว่า ย่างเข้าไปในโคกจั่งซี้แหละ แต่ว่าเขาก็เห็นแค่ย่างแหละว่าซั่น เจ้ามันถืกจังโพดว่าซั่น ลาวเว้านะ เขาว่าลาวถืกหลอกจังโพดบัดนี้ บาดนี้ หลังจากนั้นเรียบร้อย เจ้าอยู่ เจ้ากล้าไปผู้เดียวบ่นี่ว่าซั่น โอ้ ข่อยก็ย้านอยู่พะนะ ลุกขึ้นมาก็เทิงสั่นว่าซั่น เขาก็เก็บเอาไฟฉายเขาหยังเขา เด็กน้อยเขาก็เลยไปส่ง มาส่งลาวฮอดพี้ล่ะ ฮอด ข้ามทุ่งนามาหลายเติบพุ้นเถาะ <coughs> มาจนสิฮอดนาลาวเนาะเถาะ ส่งข่อยส่ำนี้ก็ได้ดอกว่าซั่น ลาวว่า หลังจากนั้นเรียบร้อยที่เขามาส่งแล้ว ลาวก็ขอบใจเด็กน้อย ขอบอกขอบใจเด็กน้อยที่เขามาส่งเนาะมันเถาะ เขามาปลุกได้สติมันเถาะ หลังจากนั้นลาวก็เข้าบ้านเลยบาดนี้ เข้าบ้านแล้ว ไปเว้าให้ลูกให้เมียฟังมันเถาะ เข้าบ้าน ผู้เฒ่าผู้โถก็มาเบิ่ง ลาวให้ว่าสั่นว่าเถาะ สั่น มันบ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ผมตอนเขาเข้าบ้านไปแล้วผมลาวเริ่มตั้ง เริ่มซี้แล้วว่าเถาะ ซี้ ผู้เฒ่าผู้โถก็ว่า อ้าย บักหล้าจั่งใดมันนั่นถืกหลอก ลาวก็เว้าให้เขาฟังน่ะว่าไปเบิ่งหนังผีพะนะ ไปเบิ่งหนังผีมันหนังผีบ่ว่า แต่ว่าซุมมาเบิ่งมันก็ผีคือกันพะนะ ลาวเว้าให้ผู้เฒ่าฟังน่ะ ก็หลอกข่อยเนาะ ข่อยก็ย้านพะนะ บาดนี้เพิ่นก็พากันมาเอิ้นขวัญผูกแขนผูกหยังให้ มันบ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ลาวถืกหลอกบักชนิดว่า หลังจากนั้นบ่โดนนี่ว่าผมลาวนี่ร่วงเลยว่าเถาะ ลาวก็นอนป่วยเลยว่าเถาะ นอนป่วยให้แต่ว่า โอ้ย โดนเติบนะ เวลาเป็นหลายเดือนเติบว่าเถาะ ส่วนอาการตัว หลังจากที่ผมซี้แล้วอันนี้มันก็เริ่มผมร่น มันหัวโกนนะพี่น้อง นี่แหละเขาว่าผีหลอกแล้วมันเป็นไข้หัวโกนพะนะ ผมก็ร่นหมดแล้วลาวก็ได้ ร่นหมด ให้ว่าหลังจากนั้นมานี่ พอแต่เริ่มนั่นดีขึ้นมาเซาแล้ว บัดนี้คนเขาก็ถามเนาะ เขาไปหาอยู่หากินจังซี่ เขาก็มาเอิ้นลาว ลาวบ่นอนนาเด้ ลาวย้านว่าเถาะ ช่วงลาวบ่มานอนนาแล้วว่าเถาะ คนเขาก็ถามว่าไปหากินบ่ยามมื้อคืนจังซี่ ไปหายิงนกยิงหนู ลาวบ่เอาอีกเลย ลาวว่าลาวย้าน ข้อยบ่เอาแล้วว่าซั่น บ่ได้กินก็บ่กินว่าซั่น ลาวว่า หากินแนวใหม่ว่าซั่น ไปยามเว็นเอาพะนะ ยามคืนข้อยบ่เอาแล้ว ข้อยย้านพะนะ ลาวว่านะ นี่ก็เป็นชีวิตคนนอนนาเนาะพี่น้อง นอนนาก็ไปหาอยู่หากินแหละ ก็ยังว่าไปพ้อบุญ ไปพ้อหนัง แต่มันเป็นหนังผีว่าเถาะไป มันบ่แม่นหนังงานบุญ มันเป็นหนังผี